สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ คิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีมังกรค่ะนะคะ เป็นช่วงระหว่างวันที่หนึ่งนะคะถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะคะ โอเคไหมและนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเพราะนั้นไม่ดราม่ากันนะคะ ห้ามดราม่านะคะ ฟังไว้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ และดวงส่วนตัวก็ add ไลน์คิมมาแล้วกันนะคะ อยู่มุมจอเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ พูดเท่านี้ค่ะ คนไม่ชัดเจนค่ะไม่ชัดเจนหรือคนโสดไปท้ายคลิปเลยนะคะเดี๋ยวคิมจะทำเวลาไว้ให้นะจ๊ะเอาละมา มาดูคนราศีมังกรสิ ราศีมังกรคิมขอดูหน่อยความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้าง มาดูซิ เอาละใบแรกค่ะ สามดาบ ราศีมังกร คุณมีสามดาบเป็นตัวตนของคุณเลยเหรอ สามดาบ Chariot ค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เก้าถ้วยค่ะ สี่ดาบ แล้วก็เป็นเก้าเหรียญ เอาล่ะ มีแฟนแล้วรู้สึกเหมือนไม่มียังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีคนอื่นคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แฟนคุณน่ะนะ เอาล่ะทีนี้คิมมาดูเขาหน่อยซิเดี๋ยวคิมค่อยมาอ่านกันนะ คิมขอดูเขาหน่อย คิมขอดูเขาคนนั้นของชาวราศีมังกรหน่อยค่ะ ที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรขอดูหน่อยซิ อืม ดูราศีมังกรไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไม่ work เลยแหละ เอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะใบแรก Knight of Wands ค่ะ เก้าดาบค่ะ Judgment ค่ะ Death ค่ะ Queen of Pentacles แล้วก็เป็นสองเหรียญ เอาล่ะค่ะ คนสำหรับคนชาวราศีมังกร คิมมองว่าคุณกำลังเจอรักสามเศร้าอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นสามแบบสามดาบในใจของคุณเลยนะคะ ใจของคุณขึ้นเป็นสามดาบนะ มี Chariot ค่ะนะคะ Seven of Wands นะคะ เก้าถ้วย สี่ดาบ แล้วก็เป็นเก้าเหรียญ เอ่อ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณมีแฟนแล้วยิ่งบั่นทอนชีวิตของคุณนะคะ คิมเห็นว่าคุณแบบมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดี เพราะว่ามันเป็น Chariot ตรงนี้ การที่ยังไม่ได้เลิกแต่ว่ายังคงอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่แล้วก็มันมันอารมณ์เหมือนแบบมันต้องพยายามมันต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตัวเขาคิมมองว่าตัวเขามีคนเข้าหาเยอะมากนะคะ ถึงเขาไม่เข้าไปหาใครก็ตาม คนอื่นก็เข้ามาหาเขาอยู่ดีค่ะ มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันเลี่ยงไม่ได้ ตัวคุณมันเหนื่อยที่จะสู้ เหนื่อยที่จะทำให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะ คือคุณพยายามที่จะไม่อยากจะคิดอะไรกับมันนะแต่คือมันมันไม่ได้ไงคุณ เพราะว่าถ้าเขาถ้าเกิดคนคนนั้นแค่เข้ามาแล้วมันแค่ อ่า มันแค่เขาแค่คุยเป็นแบบเพื่อนร่วมงานหรืออะไรกันก็ตามหรือเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่คิมกำลังเห็นว่า แฟนคุณเขาคุยกันไปหมด คุยแล้วเขา get feeling คุยแล้วเขาสานสัมพันธ์ต่อ ซึ่งอันนั้นสมควรไปทำกับคนที่มีแฟนแล้ว เพราะเพราะตอนนี้คือมันมันไม่เหมาะสมมันนะคะ คิมเห็นการกระทำของเขาที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ ทีนี้ตัวเขาเป็น Nine of Wands อย่างที่บอกว่า Nine of Wands เนี่ย คนเข้าหาเยอะอยู่แล้วเขาด้วยความที่เขาเป็นคน friendly พอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่เขาเจอคือเก้าดาบ Judgment นะคะ Death เอ่อ Queen of Pentacles แล้วก็เป็นสองเหรียญคิมมองว่าตัวเขาไม่ยอมไม่อยากไม่อยากเสียคุณไปนะคะคิมเห็นว่าเขาคงไม่อยากเสียคุณไป แล้วเขาก็เครียดกับมันค่ะเขากลัวคุณจะไปนะคะ เพราะตัวเขาเนี่ยเหมือนมันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะหยุดเรื่องเรื่องเจ้าชู้ได้หรือเรื่องอะไรได้ แต่เขาก็เหมือนกับว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์ครั้งคราวหรือชั่วคราวเท่านั้นซึ่งซึ่งคิมมองว่าเขาก็คิดแบบเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะอารมณ์ของความเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะบอกคุณประมาณว่าเขาไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจอะไรแบบนั้นนะคะคือเขามีแค่คุณคนเดียวแล้วเขาพยายามที่จะ keep ให้คุณอยู่กับเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งคุณอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะคิมเห็นคุณอ่ะไม่ไหวแล้วนะคะซึ่งนั่นทำให้เขากลัวค่ะนะคะกลัวว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนแบบนั่งเคลียร์นั่งพูดกันแล้วสุดท้ายแล้วก็ก็เลิกกันเงี้ยคือเขาไม่อยากเจอแบบนั้นนะคะคิมไม่เห็นเขาอยากเจอแบบนั้นเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดความเจ้าชู้ของเขาได้ค่ะนะคะแต่แค่อยากมีคุณอยู่ในนั้นนะเหมือนอยากให้คุณรับได้อะแต่คุณก็ไม่ไหวแล้วแม่ เอาล่ะมาดูซิว่าทีนี้คิมจะขอเจาะเอ่อคิมจะเจาะ ใจของชาวราศีมังกรค่ะ เอาล่ะมา มาดูความรู้สึกของชาวราศีมังกรกันค่ะ เอาล่ะมาดูซิความรู้สึกของชาวราศีมังกรที่คุณมีต่อเขามันเป็นยังไงขอดูหน่อย ใบแรกค่ะ Death อือหือ Six of Swords ค่ะสองไม้เท้านะคะ The Chariot แล้วก็เป็น The Sun คุณกำลังคิดจะเลิกกับเขาจริงหรือเปล่านะคะคือประเด็นของคือตัวคุณน่ะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่า กูรักเขาอยู่หรือเปล่ากูไหวจะไหวอีกนานแค่ไหนอ่ะนึกออกใช่ไหมเหมือนแค่คุณไม่รู้ว่าไอเหตุการณ์เนี้ยไอสถานการณ์แบบเนี้ยคุณจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนเพราะใจคุณมันไม่ไหวแล้วนะคิมเห็นว่าคุณอยากจะเลิกนะคะอยากจะเลิกไม่อยากอยู่ต่อแล้วอยู่ไปก็ toxic มากทั้ง Chariot ทั้ง Death เลยนะคะอยากจะหนีไปให้ไกลค่ะแต่อย่างที่บอกว่า บางครั้งอ่ะมันมีเหตุผลบางเหตุผลที่คุณยังต้องอยู่ตรงนี้หรือว่าคุณยังต้องอยู่กับเขาเพราะว่าบางทีคุณอาจจะรักเขามากเขาอาจจะเป็นทุกๆอย่างของคุณหรืออะไรก็ตามเถอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความเป็นจริงคือคุณรู้อยู่ตลอดเวลานึกออกป่ะว่าเขาไม่เคยหยุดที่คุณอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันบั่นทอนไปหมดนะคะมัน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 บั่นทอนตัวคุณมันบั่นทอนความรู้สึกของคุณนะคะความสัมพันธ์คุณไม่ได้ดีนะคะคือบางทีคุณอาจจะคิดแค่ว่าอยู่กับเขาแล้วมันมีความสุขอยู่ชั่วขณะหนึ่งแต่ไอ้ที่เหลือมันคือความ toxic ล้วนนะเพราะเพราะฉะนั้นคุณสมควรจะ เขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจแล้วจะเอายังไงนะคะคิมเห็นแค่ว่าใจคุณเนี่ยมันเป็นมันเป็น Death ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้น มันสถานการณ์มันต้องไม่ดีเพราะว่าถ้าถ้าเกิดสถานการณ์มันดีมากพอเนี่ยมันจะไม่มี Death ขึ้นในความรู้สึกของคุณตรงนี้นะคะคิมจะบอกให้เลยนะเอาล่ะต่อไป มาดูเขาสิ ขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณหน่อย มาดูเจาะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณค่ะ คนชาวราศีมังกร เก้าไม้เท้า เอ้ย Knight of Wands Knight of Wands นะคะ Four of Cups Death ต่างคนต่าง Death เลย The Queen of Wands แล้วก็เป็นสิบดาบ เอาล่ะ คิมมองว่าความรู้สึกเขาคือ เขาไม่ได้อยากจะเดทกับคุณ แต่เขาแค่เคยบอกคุณหลายครั้ง แล้วเขารู้ว่าเขาทำไม่ได้ คือการบอกที่ว่าเขาจะหยุดนะคะ ตอนนี้เขารู้ว่าคุณอะ เริ่มไม่ไหวกับเขา เขารู้ว่าคุณกำลังมองหาทางที่จะไปหรืออะไรจะไปนะคะ นั่นทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกแย่มากกับการกระทำของตัวเอง เมื่อเหมือนกับว่าตอนที่ตอนที่เราอยู่ในในเรื่องราวเราจะไม่เห็นเรื่องราวของตัวเอง ทีนี้พอออกไปอ่ะพอพอมีคนจะเริ่มจะเสียใครคนหนึ่งไปอ่ะมันจะมันจะเห็นค่ะว่าตัวเองเคยทำอะไรมา ตัวเองเคยแย่ขนาดไหนมันจะเห็นแบบนั้นค่ะนะคะ เพราะคิมเห็นว่าเขาพยายามที่จะอยู่กับคุณ แต่ว่าเขารู้ว่าทุกครั้งที่อยู่มันเหมือนบางครั้งคุณอาจจะเหม่อ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข ซึ่งทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันส่งผลถึงเขานะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณดูไม่มีความสุข มันดูว่าคุณอึดอัด คุณลำบากใจไปทุกๆอย่าง มันความสุขของเรามันหายไปไหนอ่ะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้น ซึ่งเขารู้ไหม เขาก็รู้นะคะ เขารู้ด้วยว่าถ้าเกิดเขาจบเนี่ย มันจะเป็นการปล่อยให้คุณเป็นอิสระ แต่เขาทำไม่ได้ไงประเด็นอ่ะ เหมือนเขาเห็นแก่ตัวไหม มันก็ไม่เชิงหรอกนะคะ แค่แค่หยุดไม่สามารถหยุดได้อ่ะแต่คือเขาไม่ได้ต้องการให้คุณรับได้หรอกจริงๆแล้วอะนะ คือเขาต้องการที่จะหยุดด้วยตัวเขาเอง แต่คือเขายังทำไม่ได้ และตัวคุณไม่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 รอแล้ว อารมณ์แบบนั้นค่ะนะคะ เขารู้ว่าคุณจะไม่รอเขาแล้ว ไม่ไม่มีโอกาสอีกแล้วอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะทีนี้มาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เอาล่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ อย่าไปซีเรียสนะ เรื่องราวมันสลับกันได้นะ เอาล่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิคะวันแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรค่ะนะวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ค่ะ ดูดีว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนมีเรื่องราวแบบนี้นะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจ้ะ ใบแรกจ้ะ เก้าถ้วย The World ค่ะ แปดถ้วยค่ะ Page of Wands ไอ้ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands แล้วก็เป็นหกดาบ คิมมองว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ค่ะ มันจะเป็นอารมณ์ของของการที่คุณกับเขาตกลงกันว่า เราเราเราห่างกันก่อนสักพักหนึ่งให้มันรู้ว่าเราต้องการกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคิมมองว่าคุณอยู่ไม่ได้หรอก ไม่มีใครเขาจะอยู่ได้หรอกแบบนั้นนะไออารามของการที่อยู่แล้วต้องมีคนอื่นคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่มีใครอยากจะอยู่หรอกนะ นะคุณคิดว่าคิมคิดว่าคุณน่าคุณกับเขาน่าจะหาทางที่มันมันดีที่สุดคือการไม่ได้เลิกกัน แต่คือห่างกันสักพักหนึ่งหรือว่าไปให้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะนะคิมไม่เห็นว่าคุณทนอยู่หรอกนะ เพราะคุณเห็นคิมเห็นแต่ว่ามีคนหนึ่งออกออกไปเพราะไม่ไหวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ค่ะนะคะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณใช้สติเยอะๆนะคะ จะคิดอะไรก็ใช้สติเยอะนิดนึงนะคะ เอาล่ะมาดูพี่เย็นเจี๊ยบสิ คิมขอพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำหน่อย มาค่ะดูว่าพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไรกับชาวราศีมังกรค่ะ ห้าเหรียญค่ะ แปดถ้วย The Judgment Queen of Wands แล้วก็เป็น Death ไหมเขาเขาเขาไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรพี่เย็นเจี๊ยบไม่ค่อยปราณีเท่าไหร่ค่ะนะคะ เพราะเขาบอกว่าหากคุณต้องคอยใครคนหนึ่งตลอดเวลา หรือคอยตามใครคนหนึ่งตลอดเวลานะคะ มันมีความสุขจริงหรือเปล่านะคะ คือเข้าใจว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคู่แท้คุณหรือเป็นคู่คนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อเขา คุณเข้าใจไหมนะคะ คุณอย่าไปคิดว่าคนคนนี้เสียดายเวลาที่คบกันหรือว่าเคยผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแบบนี้นะคะ เลยไม่อยากที่จะเลิกเพราะว่าเสียดายเวลาที่คบกัน เฮ้ยมันไม่ใช่ ความสุขของคุณมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น หาทางไปข้างหน้าค่ะ แล้วแล้วจบดีกว่าไหมนะคะไอไอการที่คุณอารามที่คุณจะจะคุยกันแล้วขอแยกกันสักพักเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าทำให้คุณตัดใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือพี่เย็นเจี๊ยบที่พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูคนสถานะไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาดูคนสถานะไม่ชัดเจน มาดูซิว่าคนสถานะไม่ชัดเจนค่ะทำไมคุณถึงไม่ชัดเจนเป็นเพราะอะไรขอดูหน่อย เอาล่ะขอดูว่าทำไมคุณสถานะไม่ชัดเจน Seven of Swords อ่ะฮะ Six of Pentacles ค่ะ ห้าดาบ The Fool ค่ะ แล้วก็เป็นสิบดาบ สิบดาบ เจ็ดดาบเลยนะคะ ดาบเยอะมาก คิมจะบอกว่าบางคนที่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย คือ คือประเด็นคือว่าตอนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาที่เขาทะเลาะกับแฟนของเขา คิมเห็นเขามีแฟนแล้วค่ะนะคะ การตั้งใจเข้ามาหาคุณ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเจ็บปวดหรือว่า หรือว่าต้องต้องการที่จะทำแบบนั้น เป็นแบบความตั้งใจไม่ได้ความพลาดนะคะ เพราะคิมมองว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว แต่ไอ้ช่วงที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาเป็นช่วงที่เขาอ่อนแอหรือทะเลาะกับแฟนมา แล้วก็เลยมาสานสัมพันธ์กับคุณ กะแค่เล่นๆชั่วคราวก็ได้ ทีเนี้ยพอมันนานเข้านานเข้าเนี่ยมัน คิมว่ามันลึกนะ ความสัมพันธ์มันลึกขึ้นแต่ด้วยความที่เขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขายังไม่ได้เลิกกับแฟนเขานะคะ คุณก็เลยไม่รู้จะเป็นไปทางไหน ความสัมพันธ์คุณมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ลับมาก หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถบอกใครใครได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คุณเลยไม่ชัดเจนค่ะนะคะในคิมเห็นดาบเยอะมากนะคะ อยู่ไปก็เจ็บปวดแต่ก็เหมือนมันลึกไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะถอนตัวออกได้นะขณะนี้ เหมือนแค่ยังไม่ไม่ไม่สามารถถอนได้อะไรประมาณนั้นนะ เอาล่ะทีนี้มาดูซิว่า คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกรกฎาคมนี้ค่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าขอดูหน่อย มาดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมค่ะ ราศีมังกร แนวโน้มที่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นไปทางไหน เอาล่ะมาดูซิ King of Pentacles ค่ะ Ace of Wands The Moon ค่ะ เก้าถ้วยแล้วก็เป็น King of Cup ประเด็นคือว่าตัวเขากับคุณก็จะอยู่กันแบบนี้ มันไม่มีการปล่อยมือกันทั้งที่ทั้งที่อยู่กันเนี่ยมันก็มีแต่ความหวาดระแวงหรือมีแต่ความมันไม่ได้ความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนึกออกใช่ไหมคือวันนี้อาจจะอาจจะอยู่กับคุณแล้วก็ แล้วก็พูดคำหวานให้คุณรู้สึกดีแต่ความหวานนั้นอ่ะมันคือคำที่ไม่สามารถพูดต่อหน้าคนอื่นได้ คือเหมือนคุณเป็นความความรักที่รู้กันอยู่สองคนน่ะแล้วมันแบบมันดูอึดอัดนะแต่คุณก็ยังไม่ได้ไปค่ะคิมมองว่าคุณยังอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนจะรอวันชัดเจนซึ่งมันไม่มีทางอะนะคะคำพูดของเขาที่ว่าเดี๋ยวรอมาเริ่มต้นใหม่กันไหมรอให้มันทุกอย่างมันคลี่คลายขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ยคือคิมมองว่ามันเป็นคำข้ออ้างมากนะคะข้ออ้างที่ตอนนี้คุณอยู่แบบนั้นค่ะนะคะคุณก็คือคุณรู้อยู่แล้วแหละมันไม่ดีแต่คิมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงยังอยู่นะคะนะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนต่อไปค่ะนะคะช่วงสองวีคนี้ก็ยังก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะสำหรับคนชาวธาตุราศีมังกรนะคะเอาล่ะจ้ะต่อไปค่ะเป็นคนโสดนะคะคุณแม่ ต่อไปเป็นคนโสด มาดูคนโสดค่ะ ขอดูเรื่องราวชีวิตของคุณหน่อยค่ะคนโสด เอาล่ะคนโสด ขอดูหน่อย The Wheel of Fortune ค่ะ Hierophant ค่ะ The Emperor ค่ะ สิบไม้เท้าแล้วก็เป็น Two of Cups เอ่อคิมมองว่าตัวคุณโสดมานานแล้ว และยังอยากโสดอยู่ถามว่าบางครั้งเหงาไหมอยากมีใครไหมอยาก อยากเหมือนกัน แต่คิมมองว่าพอคุณโสดปุ๊บคุณไม่โฟกัสเรื่องอะไรนอกจากเรื่องงานของคุณนะคะคิมมองว่าคุณยิ่งว่างไม่ได้ คุณก็จะหาเอาเอางานอื่นมาทำเอาเวลาอื่นไปลงกับงานไปดูเขาเรียกการทำเงินที่ใหม่ ๆ แบบนั้นค่ะนะคุณดูว่าคุณอยู่เป็นโสดอยู่ได้นะคุณอยู่ได้คุณมั่นคงดีทางการเงินการงานของคุณ คุณคือเหมือนแบบรอให้พร้อมแล้วค่อยมีอะไรแบบนั้นนะคะแต่บางครั้งคุณก็เหงาค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติที่คุณจะเหงานะคะนะไม่เห็นมีอะไรมากไปกว่าที่คุณยังไม่พร้อมจะมีใครนะคะ แล้วก็อยากอยู่คนเดียวอยู่แต่ถ้ามีอ่ะจะเอาไหมคิดว่าคุณก็เอาแต่แค่มันต้องดูกันนานหน่อยนะเพราะคุณค่อนข้างมาตรฐานสูงพอสมควรนะคะ เอาละทีนี้คิมจะดูให้ค่ะว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคนโสดบ้างไหมเอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะมาดูว่าคนโสดมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณไหม เจ็ดไม้เท้าค่ะ Queen of Wands Queen of Pentacles ห้าไม้เท้าแล้วก็เป็นสี่ไม้เท้า โอ้ยตัวคุณมีแต่งานนะคะ วีคนี้คุณก็ยังคงทำงานแล้วมันเป็นช่วงที่คุณไม่สามารถกระดิกไปไหนได้ด้วยนะคะ คุณอยากคุณจะต้องอยู่กับที่แบบนั้น เพราะว่างานคุณเยอะมาก แล้วคุณกำลังพยายามที่จะทำให้ตัวเองมั่นคงทางการเงิน มั่นคงทางการงานแบบนั้นกำลังเป็นช่วงที่สร้างตัวสร้างฐานะค่ะนะคะบางคนเนี่ยเอาเวลาไปกันลงกับธุรกิจใหม่ๆ หรือมองหาธุรกิจใหม่ๆที่จะทำเงินได้แบบนั้น คิมไม่เห็นว่าคุณโฟกัสเรื่องเรื่องความรักเลยสักนิดเดียวนะคิมเห็นคุณโฟกัสเรื่องงานแล้วคุณก็ยังเป็นโสดต่อไปค่ะใน week ของวันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้นะคะคนราศีมังกรคนโสดก็ยังคงโสดอยู่นะคะ แต่มันเป็นการโสดที่มันโอเคสำหรับคิมเพราะว่าคุณไม่เศร้า เพราะคุณเอาเวลาไปเขาเรียกผูกกับงานนะคะผูกกับงานเท่านั้นเองนะนี่คือทั้งหมดของชาวราศีมังกรค่ะเดี๋ยวอิมเดี๋ยวคิมจะอัพคลิปให้นะคะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะคะ วันนี้คิมไปก่อนค่ะบ๊ายบาย